เขาอยากไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจในความรักของคุณในตอนนี้นะคะ หรือความรักของคุณนะคะอยู่ในช่วงอยู่ในโหมดที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณได้มาพบมาเจอ นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ โอเคไพ่ใบแรกค่ะ Ace of Swords คุณทั้งคู่นะคะ มีความอึดอัด ตอนนี้คุณอึดอัดเขาก็อึดอัดนะ อึดอัดมากเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ดี ไปทางไหนก็ตันไปหมด ดูตันไปหมด เหมือนมีใครเอาอะไรก็ไม่รู้อะมาผูก มัดตามัดตัวไว้นะคะ ทำยังไงก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ Five of Pentacles นะคะ เหมือนบางที คนนึงพยายามที่จะตาม อีกคนนึงก็พยายามที่จะหนีนะคะ คือมันเหมือนรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกดองเอาไว้อะแล้วก็ คนที่โดนตามอะ คือยังไม่แน่ใจไงว่าถ้าเขามาง้ออะจะคืนดีไหม เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่รู้มันจะไปในทิศทางไหน คุณกับคนคนนี้นะคะอาจจะ คบหาดูใจหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาค่อนข้างนานนะคะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะ ดูสิ Nine of Swords กินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นทั้งเขาและคุณเลยนะ เราคิดว่ามันไม่ใช่แค่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน มันเป็นพลังงานของทั้งคู่เลยค่ะ ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ และ ตัวเขาอะก็เป็นคนที่มีพลังงานของ คนง้อไม่เป็นด้วยสิ คนที่ไม่ค่อยพูด หวานไม่เป็นนะคะ เขาจะเป็นคนในลักษณะนั้นน่ะทำให้เราอ่ะอ่านความคิดเขาไม่ออก ทำให้เราไม่รู้เลยอะว่าจริงๆแล้วอะเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ตกลงแล้วเขาจะไปต่อไหมนะ ไปต่อแน่นอนค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเอาออกจากหัวไม่ได้ และ ตลอดเวลาที่เขาเงียบเขาพยายามทบทวนและว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเนี่ยอดทนกับเขามามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางค่ะที่ใครจะมาอดทนได้เท่าคุณ แล้วเขาจะปล่อยคนที่มีความอดทนในความรักแบบนี้ไปได้ยังไง เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจ